สวัสดีครับผมพบกับพ่อบ้านเล่นเกมนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวเกมในตำนานอีกหนึ่งเกมนะครับ เป็นเกมมาใหม่ไม่นานนี่เองนะครับ ชื่อเกมว่า Dragon Ball Legends นะฮะสำหรับเกมนี้หลาย ๆ ท่านคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบ สำหรับเด็ก ในหลาย ๆ วัยนะครับ ไม่ว่าจะยุคนี้หรือว่ายุคก่อนหน้านี้นะครับ นี่ก็พัฒนามาไกลมากนะครับ ตอนนี้อยู่ในหน้าขั้นตอนการล็อกอินเกมนะครับ ในเบื้องต้นเกมนี้ที่ผมโหลด patch มาประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองให้ พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ ว่าสไตล์เกมเป็นยังไงนะฮะ ในส่วนของกิจกรรมก็มี ให้เล่นกันมากมายเลยนะครับ อันนี้เป็นตามเนื้อเรื่องเหมือนกันนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะพาไปดู gameplay แล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เนื้อเรื่องเป็นยังไงน่าสนใจขนาดไหนการเล่นเป็นยังไงนะครับ นี่เราก็อยู่ในหน้าหลักของเกมแล้วนะฮะเลเวลอยู่ด้านบนนะฮะ Energy ด้านบนนะครับ แล้วก็มีเพชร นี่ก็ ลองไป ไปครับผมอาจจะบอกได้ไม่ละเอียดนะครับ เพราะว่า เพิ่งได้สัมผัสเหมือนกันนะครับสำหรับ เกม Dragon Ball นี้นะฮะ ก็ เขา มีความแบบว่าต้อง เนื้อเรื่องพอสมควรนะฮะตอนแรกๆนะครับ ต้องใช้เวลาพอสมควรตัวเกม ค่อนข้าง ทรงพลังนะฮะ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูภาพครับภาพเกมดีมาก ภาพสวยมากนะฮะ Let's go เลย Let's go เลยนะครับมาเข้าสู่หน้าเกมแล้วนะครับ นี่ก็ยังอยู่ในบทเนื้อเรื่องอยู่เช่นเคยนะครับ เขาเรียกเป็นแนว turn based ได้ไหมครับผมไม่แน่ใจนะฮะ ต้องขออภัยด้วยครับ เนี่ยก็เป็นเนื้อเรื่องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ผมไม่เก่งภาษานะฮะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวมาเล่นเกมให้ทุกคนได้ดูส่วนลิงก์ดาวน์โหลดถ้าใครถูกจริตและสามารถไปโหลดใต้คลิปผมได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้จะได้ไม่ต้องไปหาเนาะ นะครับ นี่ก็จะเป็นการเลือกนะครับ เลือกตัวนะครับ เข้าไปได้2ตัวละครนะครับ ถูกใจก็มาโหลดกันไปใครแฟนพันธุ์แท้ดราก้อนบอลก็มาโหลดเล่นกันได้นะครับ เกมแต่ละเกมย่อมมีจุดเด่นเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับ มา นี่ครับดูเป็นยังไงบ้างครับ
Fine by me. Let's do this.
นะครับเราจะสังเกตเห็นการ์ดครับ เราจะกดหน้าจอได้นะครับ นี่เราสามารถบังคับได้นะฮะ กดครับ ก็จะมีเกรดที่เป็นเลข30นะเห็นนะครับ กด ได้ feel กันเลยทีเดียวนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ อันนี้ผมเพิ่งเริ่มเล่นด้วยนะครับ เป็นไงครับ ผมว่าน่าจะถูกใจคอดราก้อนบอลหลายๆท่านนะครับ เปรียบเสมือน skill ultimate นะครับ
Bring on the next.
นี่
แต่ละตัวก็จะมี skill ที่แตกต่างกันออกไป นี่ก็จะเป็นของรางวัลต่างๆตามด่านนะครับ
อย่าเสาสี พูดไปก่อนเลย
นะครับ ตอนนี้เกมก็จะเดินเรื่องไปเรื่อยๆนะครับผม ตกใจหมดเลย <laughs> ขออภัยด้วยนะครับพอดีลูกสาว
นี่ ไม่ต้องอัดดีนะ
ครับ
โอ้ย
เดี๋ยวเราไปลุยกันตามเนื้อเรื่องก่อนนะครับสักครู่นี้ลูกสาวมาเล่นด้วยนะครับ auto select ขึ้นไปนะครับ ดูแล้วยังมีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะมากเลยนะครับสำหรับเกมนี้ ทั้งเนื้อเรื่องหรือระบบการเล่นต่างๆอะไร นี่เดี๋ยวมือใหม่มาดูพร้อมกันแล้วกันนะครับวันนี้ ถ้าผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า
มิกกี้เมาส์เป็นลี
เข้ามาดู
ฮ่าใส่เสื้ออะไรอ่ะ อะไรอะไรแบบ
ลายงิ้ว
ฮะ
งิ้ว
ฮะ
เอ๊ะเป็นการฝึกฝนนะครับ โอ้โหเลเวล
ทับหัวน้อง
68
ไอรีนอย่าทับหัว
ก็จะปลดล็อกโหมดขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ตาม step นะครับ
คุณลินออกมา อย่าเดี๋ยวเดินเหยียบปลั๊กไฟ อย่าข้ามข้าว อย่า
แม่จะแย่งข้าว
แย่มันแย่
เดี๋ยวมาลองบู๊ให้ดูกันอีกสักหนึ่งตาแล้วกันนะครับ
นี่
ผมก็ข้ามสคริปต์มาเยอะเหมือนกันนะฮะถ้าใครแบบ ชอบเสพเนื้อเรื่องน่าจะสนุกนะครับ ดอกเดียวร่วงครับ ตรงกดด้านซ้ายเป็นการเปลี่ยนตัวมานะครับ ชาร์จแล้วก็จะได้ลูกพลังด้านซ้ายนะฮะ เต็มร้อยครับ เลือดเราอยู่ด้านล่างเนาะ
Time to get serious.
คอมโบไปครับเรา นี่ฮะต้องบอกได้ว่า
I suggest you get back to training.
ฉากต่อสู้หรือว่าการเล่นสนุกมากเลยนะครับ ใช้ได้นะฮะใครที่ชอบนะครับ
มีไมโลอ่ะ
นี่นะครับ ในส่วนของตัวเลขนี่ครับมีถึง8 part ไม่ต้องกลัวว่าจะแบบ น่าเบื่อเลยนะครับจะเล่นกันได้ยาวๆเลยนะทุกคน
แม่ซื้อ
ผมไปดูกันเดี๋ยวผมไปดูกันในเกมต่อดีกว่าครับ ครับเดี๋ยวผมบู๊อีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยว
เสียใจ
Won't let you have your way.
นี่ดีกว่าครับ คุณลินนะครับคุณลิน <laughs> อ๋อ
ไม่รู้ดูดขวดป่ะ ไม่รู้ดูดขวดหมดป่ะ
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
จริงเปล่า
ธรรมดาที่ไหนล่ะครับ
ไม่รู้พอขวด ไม่ดูดขวดแล้วเหรอ
I won, but I'm not sure how.
นะครับสวยงามนะครับภาพเกมเนื้อเรื่องอะไรนะใครชอบก็ เดี๋ยว ไปเล่นกันได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ
เดี๋ยวแม่ให้ดูนะว่าแม่ซื้อรางวัลอะไร เดี๋ยวแม่
ผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ดูนะ
สวัสดีครับ
ที่แม่ซื้อให้เพราะว่าอะไรเอลินรู้ไหม
ดูนะ